ตอนนี้เราอยู่กันที่ Mauerpark นะครับ เดี๋ยวเราจะไปเดินตลาดนัดกันนะฮะ วันนี้ก็เป็นตลาดนัดวันอาทิตย์นะครับ แต่เดี๋ยวก่อนไปเดี๋ยวฟังเพลงก่อน Jazz You like jazz? ไม่เป่าแล้วอะตอนเราถ่ายไม่เป่า จบพอดี โอ๊ตอีกแล้ว
สวัสดีครับ
เรื่องกินนี่ต้องเขาเลย <laughs> เดี๋ยวเดินดูรอบๆก่อนนะครับ ว่าจะซื้อของหรือว่าจะหาอะไรกินก่อน Are you hungry?
Well, yeah.
<laughs> Yeah, well.
Yeah, why not?
ไปกินเลยหรือว่าเดินเดินดูรอบๆก่อน
เดินดูก่อนแล้วครับ
โอเค Hippie Pan. You want to buy?
Yeah, what you think? Do I look silly?
Nice.
Yeah?
Yeah, nice. Yeah. สวยสวย
สวยสวยขอบคุณค่ะ Okay.
จ่ายตังค์จ่ายตังค์เลย
Hmm?
I buy this.
Go for it.
Wanna be hip hipster Berlin ต้องใส่แบบนี้เว้ย นี่ฮิปสเตอร์ Berlin ต้องใส่แบบนี้
I will divorce you. <laughs> Oh my God.
You go to date with me?
Nope.
<laughs> นาฬิกามือสอง ดูไม่เป็นว่าของแท้หรือของปลอม ที่นี่ก็มีของแบบว่าของ handmade ด้วยนะครับ แล้วก็มีของงาน art มีอะไร มีคนบอกว่าถ้ามา Flohmarkt ให้พาไปดูของมือสองหน่อย อันนี้น่าจะมีมือสองมือสาม <laughs> โอ้โห เก่ามาก What's that?
Huh?
For drink or what?
Maybe for smell.
For alcohol? No น้ำหอม
I think so.
นะ
That's original how you drink beer. John.
Really? อ๋อนี่แก้วเบียร์ฮะ ชน What's that?
It's a mill. Or what? I guess for coffee, I guess.
Forward.
Coffee mill. Here, you fill it here. And then
เครื่องบดกาแฟ ใช่ อ๋อ โคตร เก่า
see all the stuff my grandmother had.
ฮัลโหล Should we go to the food now? Should we go to eat?
Yeah. Yeah. Go.
หาอะไรกินกันก่อนดีกว่า
Ah.
อะไรอ่ะ ร้อนน้ำ
น้ำน้ำน้ำ
ร้อนร้อน water
Nice.
สวัสดีครับ
Oh. Okay.
อ้าวจริงนี่ มีผมมาถ่ายคลิปเนี่ย
<laughs>
ได้อะไรกินยังครับ
ได้กินได้รองเท้า แอบดูคลิปอยู่แวบๆที่อยู่2
อยู่นี่นานยังครับ
ปีอยู่บ้านท่านทูตเป็นเชฟ
อ๋อเป็นเชฟ
เคยดูน้องอยู่แวบ
กุญแจ เคยดูคลิปผมด้วย
ๆดูแวบๆดูหลงกับเพื่อน
เดี๋ยวผมไปหาอะไรกินก่อนครับ
ค่ะสวัสดีค่ะขอให้คนตามเยอะๆ
What is it? Mexican, right?
Yeah, so they put it in these big potatoes, like baked potatoes, and you can choose what you want in that potato.
Ah,
You understand?
quite nice, huh?
It's a baked potato, and you can choose what you want to have inside.
โอเค นี่ก็โซนของอิตาลีนะฮะโยกิ What kind of food is that? Turkish? ไหน
Langosh. Yeah, it's a kind of deep fried bread. You can choose what you want on top. Not really, not that.
อาหารญี่ปุ่นเปล่า โทโกยากิ
โอ้ยอยากกินของญี่ปุ่นอยู่พอดี
Vegetarisch vegan vegan ลอง
Try.
I know this. I used to eat.
If you like it, get some.
เหมือนแป้งอ่ะ เหมือนแป้งทอด
เนื้อมันจะแข็ง
Ui.
โอ้ the dog one. He was
Ui. Also wants me. <laughs> Ui. <laughs>
red eye.
There comes the best thing.
The best
Vegan gyros.
ever.
That is so tasty. Tastes like meat.
เป็นอาหารประเทศจากประเทศกรีซ กรีซ กีออส นี่ตอนนี้ก็ยังตัดสินใจไม่ได้นะครับ ว่าจะกินอะไรก่อนดี เพราะว่าน่ากินทุกอย่าง แต่ว่าเราขอเดินดูก่อน
บูริโต้ก็น่ากิน
อะไรอ่ะ เม็กซิกันนะ
Burrito.
Falafel. Hast du Bock auf Falafel oder was? Ich hätte gerne Burrito, vegetarian. ได้แล้ว อันเบลเลอร์เลย
It take about 4 to
ขอดูครับ ไส้อะไรเนี่ย
ไส้ปลาหมึกนั่นแหละทาโกะ โคไตผักนี้ไม่คุ้นจริงๆนะ
Reaction
ไม่เคยเห็นผักนี้จริงๆแต่เคยเห็นแต่ไอเนี่ย
แล้วมาดู reaction นะครับ
ร้อนร้อนเอาไว้ ควันปุกๆเลย
บอกความรู้สึก
นะเหมือนที่ไทย
เหมือนไหม
เหมือนที่ไทยอันนี้
ไม่เหมือนของญี่ปุ่น
ของญี่ปุ่นไม่เคยไปญี่ปุ่นอ่ะดิ
<laughs> โอเค ทุกอย่างเป็นวีแกนนะครับ หอม กลิ่นหอมมากเลย ร้านสีดำนะครับ ดูร็อกมากนะครับ คนขายก็ใส่เสื้อดำแบบเมทัล เป็นชาวเมทัลด้วยนะครับ <laughs> ดูแล้วขลัง
Ui.
ไก่ทอด
แฮมเบอร์เกอร์ไก่
ไก่ยังหอมเลย
ทอด
Bitte schön.
ว้าว มันใหญ่มาก
Like it burns.
อ๋อ ใหญ่มาก ว้าว
Oh, beans.
อะโวคาโด ถั่วแดง แล้วก็มีข้าว ก็มีผัก ก็มีซอสแบบครีม ไม่ใช่วีแกน เป็นมังสวิรัติ
That will fly away. One second.
Alles gut.
<laughs> ตอนนี้ <laughs> ร้อนร้อนอากาศร้อน มีใครสักคนได้กลิ่นเครปแล้วก็อยากกิน อยากกินเครปเลยมั้ย
Oh,
<laughs> เอา
but not now.
เย่ กลิ่นเครปลอยมาแต่ไกลแต่ ไว้ทีหลัง ซุ้มขายของ เสื้อผ้ามือสอง ทุกอย่าง2 ยูโร มีอะไรบ้างวะเนี่ย
เออแต่กางเกงยีนน่าโดนนะ
ไหนดูดิ
กางเกงยีนน่าโดนนะบางที
Oh, maybe.
Made in China
Made in China
Of course. <laughs> Everything in this world is made in China.
ฝรั่งยังใส่ Made in China
Berlin เยอรมันใช่ป่ะเดี๋ยวก็จะมีเชียงใหม่
<laughs> ถ้าเป็นบ้านเราก็เนี่ยเชียงใหม่ปาย ภูเก็ต I love พัทยา My God.
I should buy one.
Yes, me. I know not.
And this. Yay, not yay. <laughs>
35 ยูโร เสื้อเมื่อกี้ เสื้อ Adidas ของแท้ Adidas ของแท้หรือเปล่าวะ <laughs> แม่งหลอกวะ
35ด้วยนะ
35 ยูโร
More than 1,000 baht
คนไทยของแท้ที่ผมซื้อมาก็45ประมาณนี้
เหรอ
for vintage. <laughs>
ชุดทหารเยอรมัน 20 ยูโร เนี่ย ชุดโคตรเท่7 ยูโร
With the ill behavior. Back once again, back once again, now drop. Back once again for the Renegade Master. Default damage or power to the people. Back once again for the Renegade Master. Default damage or power to the people. Back once again for the Renegade Master. Default damage or power to the people. With the ill behavior, the ill behavior. Back once again.
Up it must come down. I said what goes up it must come down. What goes up it must come down. I said what goes up must come down. Hell yeah. Thank you very much, ladies and gentlemen. Dankeschön.